ค่ะ ตอนนี้แจ๊ดก็อยู่ม่อนแจ่มแล้วนะคะ ก็จะมาถึงม่อนแจ่มประมาณเก้าโมง ประมาณแปดโมงเก้าโมงนะคะ ก็จะอันนี้นะคะก็บรรยากาศที่ม่อนแจ่มนะคะก็ตอนนี้ก็จะมีการแข่งมง
เทศบาลตำบลแม่แรม ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนแจ่ม
ฟอร์มูล่าด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แจ๊ดก็เอ่อรอดูเอ่อการแข่งมงฟอร์มูล่านะคะ มาด
เขาเผ่าม้งทั่วประเทศไทย
เอ่อมารอลุ้นด้วยกันค่ะ
เพื่อเฟ้นหานักกีฬาที่เก่งที่สุดแห่งการแข่งขันล้อเลื่อนไม้
ปล่อยตัวแล้วมาแล้วนะครับ เรา คุณสุภกรคุณสุภชัยนะครับกับ สุชาตินะครับดูนะครับว่าใครจะมาก่อนใครนะครับ สุภกรกับสุชาตินะครับมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค นี่มาครับ โอ้โหกรรมการแทบจะหลบไม่ทันนะครับโอ้โห กับสุภชัยนะครับ มาแล้วนะครับว่ารอบนี้ใครมาก่อนใครนะครับ ใครหลบได้มาเลย บอกแล้วบอกแล้วนะครับว่ากรรมการตัดสินกับคณะกับนักกีฬานะครับ
ค่ะดูการแข่งมงฟอร์มูล่าเสร็จแล้วเราก็มาพามาดู
ขอเรียนเชิญที่ข้างเวทีนะครับ
สวนดอกไม้บ้างนะคะ
เพื่อที่จะ
ก็ด้านนี้จะเป็นสวนดอกไม้นะคะ
มา
ตอนนี้สวนดอกไม้ไม่ค่อยจะสวยนะคะ เพราะว่ามัน เป็นช่วงเดือนมกราเนาะ
Pay for come in. Forty baht for come in.
มันก็เลยค่อนข้างที่ ดอกไม้ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะแต่ก็
For one person. Do the
แต่น้อยโยเก
พอมีนะคะ
ชื่อตือเส่งเชตงลอเกสแข่งเอา
เออดูละดูละ
เชฟฟอร์มูล่ามงเลยอ่ะ ฮูเดียวฟอร์มูล่ามงเออ
I don't think it works.
เร ชิ่งเนอมอนเจ็บจอผาในกับเปล่าเนาะ
No work. <laughs>
ค่ะวันนี้นะคะเรามีนักกีฬาที่
เจ้าผู้นอนเลยอ่ะอีเดียสาโต
โอ้โหปากกา
เจ้าหน้าที่ที่ตัวเจ้าตัวส่งเออเข่งเจ้าเหนือ
It's get to เออเออเออ
ชื่อเช่นตรง
โอ้
มง
โอ้
รางวัลโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่แรมท่านวิชิตเมธานันตกุลนะคะแล้วก็เป็นการจบ
วิวสวยมากนะคะ อันนี้คือม่อนแจ่มนะคะตอนนี้เวลาประมาณน่าจะ
การเสร็จสิ้นการแข่งขัน
เก้าโมงครึ่งนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นกำหนดการโดยคร่าวๆประมาณ
ก็ หมอกเต็มเลย นี่ค่ะ
แบบนี้นะคะเพื่อที่จะแจ้งให้กับทางพ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบ
ดอย ม่อนแจ่ม สวยมากเลยค่ะ
อ่าที่น้องนอนในเดี๋ยวไปชี้ตือตาลออยู่มอพิธีปิดจนเออไปตูประธานยอ
มองไม่เห็น เอ่อต้นไม้เลย โอ้โอ้โอ้บัก บักบักขาด
ไปตู นายกวิชิตเมธานันกูลในยออยู่ประธานพิธีปิดจอ
เที่ยวบนม่อนแจ่มของเรานะคะ
นะคะ
มาช่วงนี้ก็มาพบกับบรรยากาศที่อากาศเย็นสบายนะคะแล้วก็ดีที่ฝนไม่ตกเนาะอากาศเย็นสบายแล้วก็มีหมอกมี
วิว ม่อนแจ่มตรงนี้สวยมาก อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสนะคะตอนนี้เวลาน่าจะสิบโมงแล้ว
ธรรมชาตินะคะให้ทุกท่านนะคะได้เยี่ยมชมนะคะแล้วก็จังหวะที่เราจัดงาน
อืม วิวสวยหมอกก็ยังมีอยู่นะคะ ที่นี่ตอนเช้าหนาวมากเลย ค่ะ
World Formula มง Racing พอดีนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ
ถ้าใครมาม่อนแจ่ม อย่าลืม อ่าเตรียมเสื้อกันหนาวมานะคะ วิว
ค่ะช่ นี้นะคะ
เที่ยวที่มาเที่ยวม่อนแจ่มนะครับ ที่ท่านมีความประสงค์อยากจะ ร่วมความสนุกสนานในการแข่งรถฟอร์มูล่าม้งให้มาลงชื่อที่กองในการนี้นะครับ ได้เห็นออกสื่อออก รายการต่างๆแต่จะไม่ได้เห็นตัวจริงนะครับหรือจะไม่ได้ไปชมติดขอบสนามแบบนี้นะครับวันนี้ท่านจะได้เห็น
Careful, be careful. Uh, go. Ah! Be careful.
ของมันที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานไม่ใช่จะอยู่ฮะ
What does the sign say?
เอ่อยอดดอยม่อนแจ่ม
อย่ารอบคือเดี๋ยวนักกีฬาหลัวโป้จอ
นี่นะคะตอนนี้เราอยู่สูงสุดยอดดอยม่อนแจ่มค่ะ
ก็จะใช้หรือมาป้อสู้อีปัวนี่จุดเดียวนะหรอ
อันนู้นเป็นวิวคาเฟ่
ยิงเดมา ไอ้อีปัวกิโลเมตรนี่อีปัวในต่อกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหรอมาสมัยมาผู้ที่หลุดเจ๋งเห็นนะ
ตอนนี้เขากำลังแข่งอ่าฟอร์มูล่า มงกันนะคะ พื้นนี่ พื้นที่นี่สูงสุด
เดินมาไม่สุดเรา เนี่ยติดเต้นแต่คือลูกขอบตัวเป็นว่าจะไม่ใช่ฮะเอาน้ำต้องปลาแต่ลูกเต้ารู้ว่าแต่จะไม่ไม่หมายชื่อเอ่อชื่อเย่งแล้วหรอ
ที่ดอยม่อนแจ่ม ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณ สิบโมงนะคะ
อ่ากู อ่าsố mặt lời nhà lúc nó là ít khó cười
Buffalo.
เออ
tê à số mặt lời do tôi sai kỹ là gì giờ cứ dây nó cứ thả thai ha là gì chắp lời
สวยมากวิวสวยมาก
họ mấy nhà tòa nhà sai nhà tụ khen có có rong nữa hả?
ตอนนี้กำลังแข่งฟอร์มูล่ามงอยู่นะคะ
À ท่านผู้ชมที่อยู่ติดสนุกสนานเร้าใจแน่นอนนะครับ
ตอนนี้วิว
ไม่รู้ว่าอุปกรณ์ส่วนไหนของตัวรถจะหลุดออกมาก่อนเพราะฉะนั้น
อากาศ ค่อนข้างเย็นค่ะ ถ้าใครมาม่อนแจ่มช่วงนี้นะคะ ก็ อย่าลืมเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนะ เพราะว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับเวลาที่
ตอนลงจากรถนี่คือหนาวมาก ตอนนี้น่าจะมัน
ได้ยินเสียงโห่เสียงเฮมาก็แสดงว่าถ้าไม่ใช่รถมาพร้อมกับนักกีฬา
สิบโมงเช้านะคะก็ยังมี หมอกอยู่เลย
เพราะฉะนั้นรอบนี้หยอดน้ำมันหมูเต็มที่เลยนะครับนักกีฬาบอกว่าเตรียมน้ำมันหมูตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับรอบนี้
สาวมง นี่นะคะก็เป็นทุ่งดอกไม้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ อากาศก็ ค่อนข้างเย็น เย็นสบายมากค่ะ แต่ตอนเช้านี่คือหนาวนะ ตอนเช้านี่คือหนาวมาก มีสะพานให้เดินรอบๆด้วย สวยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศสุดยอด วิวโคตร แจ่ม ด้านนู้นก็จะเป็น รีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทเยอะมาก สวยมาก
ตอนนี้นายแบก
อืม
นายแบกนะคะ ไม่ใช่นาย นายแบบ นายแบกกำลังเดินมาแล้วค่ะ ตัวตรงมากเลย ค่ะ ตอนนี้ก็เอ่อถึงเวลากลับแล้วค่ะ ก็เห็นภาพน่ารักของแมวเนาะ นี่นะคะ เราก็ถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ ตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ก็มาเจอร้านดังก็ถ่ายฝากมานิดนึงค่ะ สุดท้ายก็เนี่ยนะคะ ก็มาดูการฟ้อนนะคะ ฟ้อนของ
You know what? I should film it too.
What's that?
I don't I don't have a good angle.